สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามมาช่วงดีๆครับ วันนี้ไปทำงานครับได้รับโทรศัพท์ นะครับ ว่าที่สวน เรียบร้อยครับ ดูครับ ไม่รู้จะแก้คืนได้ไหมครับผม ซุปเปอร์สตาร์ผม ซุปเปอร์สตาร์ ไปแล้วครับผม ไม่รู้จะฟื้นไหมเนี่ย ดูเงาะครับ เงาะไปแล้วครับ ดูทุเรียนเล็กครับผม ทุเรียนที่มีลูกต้นเล็กครับ จะแก้ไขได้ไหมเนี่ย ดูครับ เรียบร้อยแล้วครับผม หมดสิทธิ์ฟื้นเลยครับผม ดูครับ จะขึ้นยังไงเนี่ยจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ดูฮะ ต้นใหญ่ก็หักนะครับ ต้นใหญ่หัก หลายกิ่งนะครับผม ดูฮะ ร่วงบานเลยครับผม หมดกันครับผม หมดแล้วครับผมคุณป้าขาละ คุณต้อม รักการปลูกทุเรียนของท่านไปซะแล้วครับผม ดูฮะ โอ้ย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  นี่คือส่วนหนึ่งนะครับผม เท่านี้ยังไม่พอครับ ดูฮะ หลงลับแลยังอยู่ ดูเงาะผมครับ เงาะผม เงาะถอนโคนเลยดูฮะ โอ้โห ดู แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงไป นะครับ เสาโซลาร์เซลล์ ดูครับดูความแรงของลมครับ ความแรงของลมมันมา ดูฮะ ดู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  นี่ต้นลำไยครับ อุ้ยมาเกือบสามสิบเมตรครับผม จากตรงนู้นท่านโล่งเลยครับ เกือบสามสิบเมตรมาได้ไง ต้นลำไย โซลาร์เซลล์ไปแล้วดู โอ้ my god my god my god